เอ้ามันลง เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมมีคำถามครับ อ้าว อุตส่าห์แปลงร่างเกอร์เลยกู เฮ้ยแปลงร่างครับ สะกบงัดขึ้นนะเฮ้ยมาได้บอกฮะก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ โอ้โห ไม่มือไม่มีเมืองอื่นลงกันหรือไงล่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้โหยิงระยะนี้ยังยิงไม่โดนอ่ะ ออกก่อนที่อะไรข้างบนอะไรข้างบนนั่นนะ เฮ้ย ปัง reload สวย ปึ๊บสไนห้ามใช้สไนห้ามใช้ รอร้านอยู่ สวย กลับมา reload ปึ๊บปั๊บหลบห้องนี้ปึ๊บปั๊บออกห้องหลัง เช็คก่อนได้ยินเสียงกระโดดมาตรงนี้ ปั๊บเข้าให้หนึ่งนัดแรกไม่เป็นไร วน ปั๊บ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  เจาะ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 สลับปืนแปลงร่างก่อน หายไปไหนวะ reload หายไปไหน cancel วิ่ง เฮ้ยหาย เฮ้ยมีคนฟัน เฮ้ยอยู่ห้องนี้ปุ๊บหลบ ปุ๊บนั่งกระโดดยิง ปุ๊บนั่งยิงสวยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ สะพานหลอก ปุ๊บ เอ้ายังดาวอยู่สามสาม เก็บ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 ไปต่อ ปุ๊บปั๊บหูคิวไปเฮ้ยสวยอยู่เปลี่ยน skill เฮ้ยมีคนมากำลังวิ่งหน้าบันได เปลี่ยนสลับปืนวิ่งออกมา ดูไปหักขวา ยังไม่รู้ตัวซ้ายกระโดดยิงแปลงร่างอืมได้อยู่ ปึ๊บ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  cancel skill วิ่งต่อหน้าบ้านเงี้ยวอ่ะ หมดแล้วเหรอไม่เห็นไม่เห็นยากเลย ฮ่าฮ่า เป็นคนที่รอด ระเบิดเพกผมบอกทุกคนแล้วผมบอกทุกคนแล้วครับทุกคนก็แบบว่าแบบตลกในวันที่ผมเอาฮาแค่นั้นแหละครับพวกคุณจะเสียน้ำตาในวันที่ผมเอาจริงอะ บอกเกมที่ชนะเกมนี้ชัวร์เลยเชื่อผมดิ ยังไงก็ชนะ หมดแล้วเหรอมีเยอะกว่านี้ไหมเนี่ยนี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ หาก่อนหาก่อนหาก่อนเกมนี้ยังไงก็ที่หนึ่งทุกคนผมบอกเลยว่าการโชว์ทักษะการเล่นลิงเนี่ย ผมนี่เฉียบสุดแล้ว เฉพาะในเกมนี้นะอ่ะเจอแล้ว ปล่อยมันวิ่งก่อนนะครับทุกคน มีสโคปครับแต่ไม่เข้าฮะแหมเก่งจริงๆ นั่งครับ อ้าวสวยครับ เฮ้ยแปลงร่างครับ สโคปงัดขึ้นนะเฮ้ยวางให้บอลฮะ แล้วก็ยิงฮะ โอ้โหไม่ได้ฮะ <laughs> อะไรวะ มันงัดแล้วมันเลยหัวเมื่อกี้ทุกคนเห็นปะ โอ้โหเลยหัวได้ไงครับเนี่ยอุตส่าห์ว่าเล็งเลยนะ เอาอีกแล้วครับไปโดนหัวครับด้านโอ้โหไม่แตก จะเป็น เอ เค นะได้ไปแล้วเนี่ย อ้าว เอ เค นี่หว่า เรา เอ เค เลยฮะ ปึ๊บ แกรกแกรกแกรก ไม่ต้องงงครับว่าขึ้นมาได้ยังไง ประสบการณ์มาหล่อหลอป่ะทุกคน ขี้โม้ไหมขี้โม้ป่ะดูเป็นคนขี้โม้ป่ะ ผมว่าเราเปลี่ยนปืนดีกว่าครับ โอ้โหแม่งเกมเดียวเล่นทุกปืนเลยว่ะ <laughs> เกมเกมเดียวเล่นทุกปืนนะเอาละทุกคนสายฟ้ามาแล้วครับแปลว่าเป็นสัญญาณของการวงบีบครับสังเกตง่ายๆ ถ้าสมมติว่าสายฟ้าเนี่ยขึ้นแล้วเนี่ยให้เราจำไว้ว่าเฮ้ยวงกำลังบีบอยู่นะไอ้หนุ่มผมยาว ดีนะบางทีผมก็ลืมไปเลยนะว่าวงบีบอยู่พอเห็นสายฟ้าก็แบบเออวงบีบว่ะอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคนมันเหลือน้อยจังอะแป๊บเดียวเหลือเก้าแล้วอะโอ้โหแต่เกมนี้สนุกครับไม่เป็นไรคิดซะว่ามาโชว์ลิงแล้วกันนะเออเล่นแป๊บเดียวเหลือเก้าคนอะเกมเนี้ยโอ้โหยังไม่ได้โชว์ลิงเลยเดี๋ยวขอสักน่าจะได้น่าจะได้ถึงสิบสามไหมเกมนี้ทุกคนคิดว่าถึงสิบสามคิวป่ะครับ อ้าว อุตส่าห์แปลงร่างเกอร์เลยกู นึกว่ามีสองตัว แปลงแปลงร่างเกอร์เลย โอ้ อุ๊ย อุ๊ย ลิงยังไม่เสร็จด้วย หายละ ต้องงัดอะ เอ้ามันลง เฮ้ยเดี๋ยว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 ผมมีคำถามครับ ผมมีคำถามครับว่าทำไมมันถึงลงจากบ้านแล้วมันไม่มันไม่มันไม่ติดสตาร์วะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวได้ด้วยเหรอวะลองก่อน ถ้าสมมติว่าถือแล้วเราเดินอย่างเงี้ย เนี่ย มันก็มันก็ต้องติดสตาร์ปะ
What the fuck was that?
เฮ้ยเดี๋ยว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 ทำไมเมื่อกี้มันเดินสไลด์ลงมาแล้วแบบมันไม่ติดสตันวะทุกคน เอาใหม่ลองวิ่งอ่ะลองวิ่งดู ฟึบฟับชุบ มันก็ต้องติดสตันปะวะได้ไงได้ไง มึงทำได้ไงมันเป็นเหมือนบั๊กครับมันเป็นบั๊กเดี๋ยวลองทำดูเนี่ยให้มาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราเปิดของทิ้งปุ๊บเนี่ยแล้วมันจะมันจะหายอ่ะเดี๋ยวลองดู มันจะมีอยู่มันมีอยู่ เนี่ย เป็นไง เป็นไงเฮ้ยเป็นไง เป็นไงนี่สลับปืนนี่สลับปืนหาย เฮ้ยบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้วะนี่แบบสารพัดสารพัดเทคนิคจริงๆนะบางทีอะตอนแรกตอนแรกติดตันตอนสองไม่ติดว่ะ เดินฟันก็ได้นะถ้าเป็นถ้าเป็นแบบจังหวะดีๆอ่ะเดินฟันก็แบบเนี่ยเดินฟันอย่างเงี้ย อ่ะหยุดเฉยเลย ชิบหายละ เอ้า เอ้าไปไปไหนอ่ะฮัลโหล
Nope.
วิน อุ้ย โอ้โห ตัวสุดท้ายจะเอาหัวซะหน่อยเอาไม่ได้ เป็นไงเป็นไงชอบไหม แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผมตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่จุกรู